โอเคนะครับก็กลับมากันต่อนะครับ
เนี่ยเนี่ย
หลังจากที่คุณเอิร์ธหาย หายสายเน็ตหลุดนะครับ ไม่ใช่เน็ตหลุดนะครับ โอเค เนี่ยตรงนี้มันขึ้นตลอดเลยอ่ะ คุณเอิร์ธดูครับ นี่ไง เหมือนจะเป็นเราไปปลดล็อกตรง third แน่ๆเลย ไหนตรงนี้สิ
เอาผมขึ้นดีครับ ปึ๊บโอเคขึ้นทัน
เอ๊ะ ไม่ขึ้น
อ่ะหาย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ต้องให้หายอย่างนี้ทุกอันหรือเปล่า
นี่ครับ ก็คือว่า เออ เห็น เห็น ได้ยินเสียง piston ใช่ไหมครับ
ครับผม
เออ ก็คือว่าถ้ากดตรงนั้นอ่ะ มันจะสำเร็จที่ third butter frog ไง เข้าใจไหม เราไปทำ
อ๋อเสร็จแค่อันเดียวเนี่ย
เดิน butter block ครับ
นะ แล้วอันนี้ล่ะไม่อันนี้เสร็จด้วยล่ะ
ครับ ไม่ ไอ้เมื่อกี้ที่เราทำเสร็จอะนี่มาอันนี้ต่อเลยครับคุณเอิร์ธ เอ๊ะ ทำไมไม่เปิดวะ
ล็อกต้องไปกดปุ่ม butter lock ก่อน
เอ๊ะ อันไหน อันไหนเว้ย อันนี้น่าจะเป็นโฟนนะ ตรงไหนครับ คุณเอิร์ธ
What's up ครับ
เอ๊ะ
เอ๊ะ quest สาม quest สี่อ๋อไปกด quest สองดูดิ quest หนึ่งอ่ะกด quest หนึ่งก่อน easy normal อ๋อเป็น
อ๋อ
quest quest ตามความยากครับ
quest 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 หลักนี่อ่ะ เนี่ยเขาเรียกว่า quest หลัก อ่า ตรงนี้แหละเออที่แบบ
อ่ะมาเอา quest หนึ่งก่อนเอา quest หนึ่งก่อน
อ่ะ easy ไปเลย ตึง โห มืดจัง
ถ้าไม่เสียงถ้ามีเสียงแปลกๆไม่ต้องสงสัยนะครับ
นี่ไง
ผมผมกินลูกอม
โอ้โห มาซะเท่เลย อ่ะ เดี๋ยวตอนแรกๆครับ ดูดู เอ้ย มันค่อยๆหายไปอ่ะ เนียนมาก อ้าว ทำไมตรงนั้นไม่ไม่หายวะ โอเค ช่างมันละ เปิดเลย โอเคครับ บุกเลย นี่ครับ กระโดดตามผมมาเลย อันนี้ระดับ easy นะครับ ชิวๆครับผม อ้าว checkpoint ครับ checkpoint
ครับครับ checkpoint
โอ้โห
<laughs> เป็นไรแล้วครับ
โอ้โห คุณแกล้งผมทำไมอ่ะ อ่าครับ checkpoint เอาดีๆครับ
อะไรแล้ว
โอเค
เอ๊ะโอเคมีทางใหม่มาละ อลังการมากอ่ะ
โอ้โห เป็นแบบที่นับว่าโอ้เป็นแบบที่นับว่าครับ เยี่ยม
ครับ เอ้าว่าทำไมไม่ขึ้นโอ้โห
เออ <laughs> กำตามสนองครับ
อยากตบกันได้จังเลย
โอเค
เอ้าหันมามองหน้ามองหน้าหาเรื่องเหรอ
โอ้ โอ้ ว่าแล้วทำไมครับ
นั่นนั่นคุณครูเป็นพี่รามเหมือนกันเหรอ ก็เป็นพี่รามเหมือนกันเหรอ
<laughs> ไม่ครับ
บอกเขาก่อนสิเผื่อคนดูไม่รู้เรื่องพี่รามคืออะไร
เออ ผม ผมผมความหิวไม่เต็มอะครับเดี๋ยวทำไงดี game mode ได้ไหมเออหรือว่าให้ดำน้ำตาย
ดำน้ำตายครับคนอย่างคุณสมควร
น้ำตาย
บอกคนดูก่อนสิครับเดี๋ยวคนดูไม่รู้จักพี่ราม
พี่รามคือคืออะไรครับพูดนั้นอธิบายครับผมพูดไม่ถูกครับ
รามก็คือรามมาเกรียนครับรามมาเกรียน
อ๋อรามเกียรติ์ครับ
<laughs>
เอื้อ เอื้อ เอะเอะอิอิเอื้อ
โสนั่นน่ะ
โอเคผมทีพีไปหาคุณนะ
โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้กระตุกอุตส่าห์จะไปถึงแล้ว
โอ้โหผมอุตส่าห์ไปถึงคุณแล้วนะเนี่ย
เหงื่อออกมือครับเหงื่อออกมือ
no มาคราวนี้ผมผมความหิวเต็มแล้วรับรอง ทีเดียวผ่านครับ ขอรับประกันว่าทีเดียวผ่าน
ทำไมเราหล่อจังเลย <laughs>
ไอ้ยะ เอาเอาคุณเลยคุณเลยอ่าไปเลย <laughs> อย่าเป็นพี่รามนะครับ
โอ้ย เหงื่อออกมือ
ผมผมกระโดด ค่อนข้างมืออาชีพหน่อยครับ กระโดดเร็วไหมครับผม
ผมก็เป็นเกรียนมืออาชีพเหมือนกันครับ
checkpoint จัดไป นี่ไง checkpoint มาเบล
ผมเป็นเกรียนมืออาชีพครับจะเข้าใจ
กด โอเคครับ อ่าคุณคุณกระโดดไปเลย
เออคือว่าผมหิวข้าวครับ
อ่าครับ
ถอนหายใจเพื่ออะไรครับ
<laughs> ยาเออฮะ
เฮ้ยทำไมคุณกายเทพจัง
<laughs> มันเป็นสูตรครับ โอเคเอ้ยกระโดดแล้ว yes อ้าว
โหคุณกายกดทำไมกระตุกโอ้โห
เฮ้ย อ่าคุณมาหาผมเลย
โห อุตส่าห์จะถึงแล้วกดทำไมกระตุก
คุณครับเออคุณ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 เข้าไปเอาสมบัติหน่อยครับ
แต่สมบัติเป็นของข้า
เอ้ยเฮ้ยผมต้องเป็นตากล้องดีผมต้องเข้าไปเอาดีปกตินะ
อ่ะเห็นอ่ะช่วยเห็นเลยแน่
<laughs>
Please you are up out of the fire and steel อะไรเนี่ยอ๋อให้เผา โอเคเผาเผา
เผาครับ
ใช้ได้สองครั้งก็หมดแล้วไอ้เนี่ยนะอ้าวแล้วทำไมเราไม่เผาข้างล่าง
อ้าว
<laughs> โอ้โห
โอ้เอาพังพังแล้วเหรอครับ
พังแล้วครับ
ทุบเลย อ่ะคุณมาเลย สมมตินี่ผมเป็น Survival Mode นะครับ เดี๋ยวปรับ game mode แป๊บเป็น Adventure นะครับ
Don't look down
เอาเออ มันมีสามเป็นสองนี่
just
หว่า
don't look down just jump โอเค just jump ไปไป jump jump jump
จัมจู
jump ไว้
ปีตูม
เพื่อ เพื่ออะไรครับแค่นี้
ครับ
ไม่เอาลึกๆกว่านี้ครับ ผมก็อุตส่าห์คาดหวังไว้เยอะ
left or right ห้าสิบทำห้าสิบเชงอ้อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อห้าสิบครับ
เสื้อคุณ
ขวาร้ายซ้าย ขวาร้ายซ้ายไม่ดีครับ
เสื้อคุณ เสื้อคุณหลุดตูดครับ
เฮ้ย
อีกแนวมาก
what
เสื้อคุณหลุดตูดครับ
ยังไงครับ
เสื้อผมหลุดตูดหรือเปล่าเนี่ยหลุดตูดเปล่า
เออ <laughs>
นะ โอ้แนวอ่ะ
เออ เออ ใช่ใช่ใช่ เออผม
เฟียวเงาะมากเลยอ่ะ
ผมไปขวาครับ โอเค โอ๊ยกระโดด เออ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยทำไมกระโดดไม่ถึงฟ้า
มาถึงแล้วจะกระโดดอีกทำไมเนี่ย
เออนะ ผมก็ว่า อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันนะเพื่อน บ๊ายบาย อย่าที่พี่มาหาไปละ อย่า อย่าเป็นพี่รามด้วย ตอนนี้
โอ้ยตก
โอ๊ย เอ้า เอาเอา
เอือตกบันไดเนี่ยผมไม่ถนัดเลยอ่ะ
น่าสงสาร
เอื้อตกอีกแล้ว
ไอ้สัส no โอ้โห ยากมากครับ นี่ easy นั่นเนี่ย โอ้โห ยังไม่ expert expert
เออเออเออกรุณาผ่านให้ผมด้วยครับ
เดี๋ยวนะ เฮ้ย
please ขอร้องล่ะ เอื้อกระโดดกระโดดไปให้ถึงอ้าวถึงเลยดีกว่าโดดลงทำไมวะ เวลาโดดแล้วมันคิดว่าไม่ถึงตลอดเลย
what the
วัดไม่ได้นะครับนี่นะครับ
โอ้ ทำไมกระโดดไม่ได้วะ
ยากขนาดนี้วัดไม่ได้แล้วครับ
โอ้ รู้แล้วทำไง ครั้งนี้ต้องได้นะ ต้องได้ อย่าคิดใหม่ทำใหม่แล้ว โอ้ย มันยากจัง
อยากทุบอะไรได้จังเลย เดี๋ยวนะเราเรามาสลับทางกันดูไหมเออเผื่อจะถนัดคนละทางกัน
โอ้โห อ่าครับ ใช่ครับ
โหนี่ดวกเลยไม่มีบันไดเอ้ามีอยู่นี่หว่า
เฮ้ยไอ้นี้น่าจะง่ายเว้ย เฮ้ย
โอ้ไอเราก็นึกว่าไม่มีบันได เอ้ยเหงื่อออกมือ
โอ้โห ยาก ยากแท้
บันไดอีกแล้ว
คิดว่าไอ้นั้นเป็นบล็อกแล้วกันครับ แล้วคุณจะทำได้ นะ
ผมคิดไม่ได้ครับ รู้แต่ก็ทำไม่ได้ ใจไหม
นั่นไง ผมว่าแล้ว โอ้ ตรงนี้ แค้นเจ้าเก่า โอ้โหย yes เอ้า โอ้โห what the hell อ้าวโหย what the fuck ไอ้เชี
โอ้โห่
ย
ทำไมไม่เอา fucking ด้วยเลยล่ะครับ
ไม่กิ้งกิ้งครับ ผมไม่ใช่ลูกกิ้งครับ
เอาเอาพ่อไอ้แม่กิ้งก็ได้ครับ
เดี๋ยวดิ ขึ้นไป วิ่งอย่างเดียว อ๋อ โห นั่งง่วงนาน no
เอื้อเกือบถึงแล้วแท้
ผมก็คืบคืบคลานเหมือนกันครับ เอ้ยไม่คืบคลานดิ
ๆผมไม่ได้คืบคลาน
ต้องคืบหน้า
คืบคลานเหมือนท่าจะไม่รอดเลยนะครับ คืบแล้วก็คลานไปเนี่ย
ครับ ผมก็ว่างั้น
ไปให้อิสลิกมาช่วยหน่อยดีกว่าไหมเนี่ย
ใครครับ
เอาโหสกราวอ่ะ อิสลิกก็ไม่รู้จัก ไปถามพี่เอมมี่ดู
เหรอ
ครับผม
โอ้ ก็ได้แล้วครับ ก็ได้แล้วครับ What the f
พี่เอมมี่เขารู้จักอิสลิกครับ โห จะถึงแล้ว จะหยุดทำไมวะเนี่ย เฮ้ย กระตุกกระตุกใครกดอะไร
No
เสียงอะไรเนี่ย
โอ้โห เป็นนับว่าเป็นแบบที่ยากพอสมควรเลยครับ
เอื้อ คุณครับ ผมจะตายแล้ว ขออนุญาต
เสกของใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โห มันยากเกินคนละ
โอ้โหยอร่อยจุงเบย
เดี๋ยวต้องขอเสกของด้วยนะครับ เพราะว่าความหิวมันจะนะ ความหิวมันก็จะลดลงเรื่อยๆแล้ว
ทำไม ทำไมแมปเขาไม่เอาอาหารให้เนี่ย
ผมก็ว่างั้นแหละ
สงสัยเขาคิดว่า เออ แบบนี้เขาคงจะผ่านมาได้ง่ายๆหรือมั้ง อะไรประมาณ
<laughs> จริงๆมันยาก โอ้ตุกตุก
เขาต้องผ่านมาก่อนแน่นอนเลยเขาถึงทำมาให้
ใช่แล้ว แสดง แสดงว่าเขาต้องเก่ง
เขาต้องเป็นพี่รามมาก่อน
ไม่ใช่เขา game mode นั้นเนี่ย
เยี่ยมมาได้ถึงครึ่งทางแล้ว เอื้อหัวติด โอ้ย <laughs>
No ต้องกลับไปจุดเริ่มต้นใหม่แล้ว No เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเว้ย ทำไมเราไม่เห็นวะ เรากระโดดไปอย่างนี้เลย เออ ทั้งทั้งที่เขามีบันไดให้ เอ้ากำ
เออเนอะบันไดติดอยู่ ข้างๆบล็อก เออ แต่แบบผม
เขาง่ายๆไม่ให้เราเอายาก
แต่ผมโดดไม่ถึงบันไดอ่ะ มันสูงสามบล็อก
ๆ เย้ นี่เราไปตรงไหนเนี่ย เฮ้ย นี่ยังไงเนี่ย ยังไงอะ เฮ้ย นี่ยังไงวะ เฮ้ย ไม่ล้อเล่นนะ
อยากทำอะไรตามสบายนะครับ แต่ผมนะเมื่อยนิ้วเต็มที่แล้ว
โอ้โห ขั้นตอนสุดท้ายแล้วพลาดอะครับ มันยากครับผม
ของผมก็เกือบขั้นตอนสุดท้ายก็พลาดเหมือนกันครับ หัวติดครับ
<laughs> เอิมคล้ายๆผมเลยแต่ของผมไม่ทางมันเกรียน ทางมันเกรียนแดก คุณครับสลับทางกับผมหน่อยครับ ไม่ไหวแล้ว
แป๊บนึงครับ รอบสุดท้าย ทางคนง่ายๆพอสมควรเลย
ตอนท้ายอ่ะมันจะยาก
นั่นไงหัวติด
สุดท้ายมันจะยากครับ
มาครับ ลงมาครับ โหเสกโกลเด้นแอปเปิลมาอีก ผมอุตส่าห์จดลิขสิทธิ์ไปแล้วนะ
จุดตอนไหนครับ
เมื่อวานตอนประมาณเที่ยงคืน
โอ้โห
เอื้อ บันไดเนี่ยเกลียดจริงๆเลยไอ้บันไดเอ้ย
ใช่ครับ ทำไมยากอย่างงี้ฟะ
โอเค ตรงนี้ก็ติดหัวเหมือนแมปเมื่อกี้เลย
อ๋อ
เห็นไหมไอ้ยอดข้างบนน่ะที่ติดหัวนะ
โถ มันยากจริงครับ จะขอคัดก็ว่ากาอีกโอ้ ไม่ได้ไม่ได้
เราไม่ได้กะครับ เราเกรียนเฉย
โอ้โห เป็นแมปที่แบบว่าเมื่อยนิ้วที่สุดแล้ว <laughs> ที่เล่นมานะ
ๆครับ
ใน YouTube นะ เอ้ยไม่ใช่ที่ลง YouTube แบบที่ลงมา ก็ไม่เคยลงแบบนั้น แบบนี้น่าเป็นแมปแรก ซึ่ง part ก็จะพอ เอ้ย จะยาวพอสมควรนะ
เดี๋ยวคัดก่อนแล้วกัน
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งคัดดี ผมจะได้แล้ว
ผมว่าคงจะนานพอสมควรเลยแหละ ผมเมื่อยนิ้วละ
ใช่ครับ ผมว่างั้น โอเคครับ ก็ขอคัดนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับ อ่านะครับ โอ้โห กว่าจะกว่าจะได้นะครับ คุณเอิร์ธครับ ขอขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับผม
ความรู้สึกครับ
อย่าว่าแต่นิ้วเลยครับ แขนก็เมื่อย รู้ตัวโก่งด้วยครับ เอามันจะขึ้นแล้ว
ครับ
โอ้ย
โอ้โห
ลูกอมหมดแล้วอ่ะ
back to base เฮ้ย เนยของผม no oh yes
ได้อะไรได้อะไร
ได้เนยครับ
ผมได้วูครับ วูสีเขียว
เอ้ยแต่ผมได้ butter นะ อ๋อเขายุ่งแล้วกันโบนัส
เดี๋ยว
quest ก็อ๋อผมเดาถูก ผมว่ามันจะมีสองทาง เพราะว่ามันจะมีสองทางที่ว่ามีมีของร้ายกับของเน่า ของร้ายกับของดีอะไรอย่างเงี้ย มาวางเลยนะครับ
อะไรเนี่ย Unlucky in B Nick her tree box two piece อะไรต้องการสื่อถึงอะไร อ่านออกแต่แปลไม่ได้ครับ ผมกากไหนนะวางวางตรงไหนอ่ะ
นี่
ไหนกายกายอยู่ไหน
ผมอยู่ที่ที่ทำ quest อีก quest หนึ่งครับ
อ๋อไอ้วางตรงนี้น่ะเหรอ เหรอ
ประมาณนั้นครับ
กายครับ โอเควางนะ
วางตรงนี้ก็ได้ครับ
โอเค
อ๋ออันนี้ lapis block butter block butter block เอ๊เขาไม่เห็นจะบอกว่าต้องใส่
เอา ลืม
wool block ซะหน่อย เอ๊ตรงนี้เขาบอก
เอาเนี่ย ทุบออกก่อน
ที่บอกครับ โอเค เขาให้บอกว่า เออ วาง lapis block มั้งเออ
เอางั้นก็ทุบออกก่อนไอ้นี่น่ะ
เหรอ
มั้งนะ โอเคมาใส่อันอื่น
โอเค
ใส่อันที่มันหายไปก่อน
ไม่ครับเนี่ย
อ้าว
เนี่ยเขาให้วาง butter block เนี่ยผมก็วางแล้ว
ใส่ได้อันเดียวเองเหรอ ตัวนี้อีกเหรอ
เนี่ยผมวางแล้วอันเนี้ย นี่เย้ได้แล้ว
อันนี้ก็ butter butter แล้ววูล่ะ เนี่ยเนี่ยอ่ะ
วูไม่น่าจะมีนะครับ
เดี๋ยวทุบออกก่อนทั้งงาน เอาเฮ้ย เฮ้ยอย่าบังสิ โอ้โหกาย พวกนี้มาไฟกันเลยดีกว่าไหม โอ้โห บังตลอด
ครับครับ
ปะปะทำไงต่อ พอวางปุ๊บก็กดเลยใช่ไหม
นี่ ครับ
นั่นนั่นกดละ อ้าวไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
ตึงตึง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในหมู่โจรและหมู่คณะ
โอเค
โอเค
to normal แล้วนะ โอเค จัดไป
โอ้ว้าว สกายบ็อก
What the fuck เลยเห็นแล้วก็ต้อง what the fuck โอเคครับ checkpoint ก่อนครับ
เอ๊ะ
checkpoint
เดี๋ยวนะ ผมเห็น เห็นยา เห็นยา เอายาก่อน โอเค ขอโดยานะ อ้าว ให้กดอะไร
ไม่มีอะไรครับผม โอ้ ยา
อ่ะ มาเอายาเนี่ย แจกยา แจกยา เฮ้ย มาโดบยากัน เออ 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 เออ
เฮ้อเฮ้อ โอเคครับ ไป
อย่าไม่มองซ้ายมองขวาเลย เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเรียบร้อยก่อน
นอนครับนอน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 
จะนอนด้วยกันสองคน
โอ้ what the hell ไปครับ โอเค ยา นี่ครับ ต้องเจอครับ ผมว่าเป็นพี่รามแน่นอนครับ บูแหลกครับ เอ้ย ไม่ใช่บูแหลกดิ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหยุดไม่อยู่หยุดไม่อยู่
no
เออทำไมผมทีพีมาหาคนแล้วคนตก
เฮ้อ <laughs> โอเค ผมเอาใหม่ อ๋อ เออ ใช่ สวิปเน็ตนี่มันช่วยอะไรครับ ยาเนี้ย
วิ่งเร็วครับ
อ๋อ เอ้าโถ ไม่ได้กินที โอ้ จะกินแอปเปิลทองทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตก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 โอ้โห
เย่ โอ้ รีบทีพีก่อน
ผมโดบไปสามขวดแล้วนะครับ เอื้อทีพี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 มาก็ตายอยู่ดีไป
อีกครั้งนึง โอเค ข้าขอเป็นครั้งสุดท้ายนะ เพราะเป็นเป็นอะไรที่ไม่ยากเลย โอ้โหไม่ยากบาอะไร รีบทีพีก่อนเด้อ no ขอเป็นพี่รามก่อนครับ
โอ้ไอ้ลาม
อ้าว ตาย เอ้า ลืมกินยา โทษโทษ
นี่พระเอกมาถึงแล้ว
นานผมก็มาเหมือนกัน
โอ้ไอ้ลามมาเอก เฮ้ยตกตกลาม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 ผมตกลามลามผมตก
เย่ รามครับ รามก็ตายครับ
งอกเลยครับลามงานงอกเลยครับ
โอ้โหคุณคุณทีพีคุณทีพีเหรอ <laughs> no
ผมตกใครผลักผม
มันไม่ยากเลยอะเอาทิ้งทิ้งก่อน อยากอยากได้เป็นมืออะ
นั่นน่ะมันลงพีเลยเห็นไหม
เออ ใช่ใช่ใช่
รู้จักลงพีไหมเนี่ย
รู้จักครับ
อังเคิลวอก้านะ
ครับ
เฮ้ยเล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 ย
โอ้โหย
เอ้ากายทำไมกายทำไมเดินลอยลอยเดิน
นะคุณอยู่ ฮะ what the hell เนี่ยผมก็อยู่ เอ้า โถเอ้ยพระเอก
กายกายลอยอ่ะเมื่อกี้
พระเอกราม
แล้วใครล่ะพาพารามมาเป็นพระเอกถึงขนาดนี้เนี่ยฮะโอ้ยเอ้ยเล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 ยเพื่อกายขออนุญาต
Creative กำหนด
ผมไม่อยากอีกแล้วผมไม่อยากได้อีกแล้ว
ครับ if you are first jump down always for every ยาอะไรวะ เออ make you ตึ้ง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 เออช่างมัน
เฮ้ยที เอ็น ที ที เอ็น ที
โอ้ ที เอ็น ทีเหรอ
อ่ะเอา redstone มาสิ redstone
ที เอ็น ที already done off what did อะไรสักอย่าง
ไปกันเลยดีไหม
เนี่ย เออตรงนี้กระโดดไม่ถึงอ่ะฮะ
โอ้โห ไอ้กาย
โอเคโอเคครับ เร็วๆครับคุณเอิร์ธ
ครับผม
โอเคโอ้ไม่โอเคอย่างนี้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระโดดครับ โอ้โหเห็นด้านล่างโล่งหมด เลย
ขออนุญาตครับ
อ้าวเมื่อกี้มันไม่ขึ้นเหรอ อ๋อนอนแล้วเหรอ
มาเลยสิจ้ามาเร็วสิ
โอเค
วิ่งไปสิครับ ไหนคุณบอกมันไม่ยากเลย
ครับ <laughs> มันไม่ยากเลยแต่ผมจะละผมจะทำให้มันยากครับ เอ๊ะทำไงดีโอ้โหย
อุ้ยเฮ้ยคุณทำอะไร ผมหนีละ โอ้โห
โอ้โหกระโดดเลย
โอ้ โห
What the hell
นี่ละครับ โอ้ครับ ขำกิ้งเลย ขำกิ้งลิงกับหมา รีวิวหนังเก่าครับ สมน้ำหน้า
No โอเคได้แล้ว
โอ้ยตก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  ไอ้กา
อย่าเป็นพี่รามครับ มิวมิวมิว
พี่ราม พี่รามต่อให้ทีพีไปก็ไม่น่าจะรอดนะครับ อย่างนั้น อีอีเมียวเมียวเมียว ฮึบฮึบฮึบ
โอเคครับเอานมไปคนละสองกล่อง ยูเอส
สองปอง
ที U
สองปองครับ สองปอง
ยู เอส ที โอเคกินแล้วหายหมดเลยโอเคบายเอาไม่ใช่
รู้ไหมครับ คุณครับ นมเนี่ย มันมีพ่องไขมันเนยเลยนะครับ
พ่อง
<laughs>
พ่องไขมันเนยครับ
ครับ สุดยอดมากเลยนะครับ
ครับต้องรีบกินเยอะๆนะมันจะเป็นพ่องไขมันเนย
ครับ เด็กต้องกินเยอะๆครับ
ถ้าคุณติ้งตุ้งตุ้ง
ต้องเพิ่มพ่องไขมันเนย
then I give a permission to cheat จังป้องป้องตายายมึงเกิดโอ้เย่ซัด โอเคนะครับเดี๋ยวถ้าถ้าผ่านตรงนี้ไปก็ นะ
แนมแนมผมมียา ยาคล่องแคล่วอยู่ โอ้ยเลยเลยเลย เดินเลยเลยเดิน
เฮ้ยกอง โอ้โหให้ speed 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 โดโดโดโอเค
เดี๋ยวนะ คุณอยู่ไหนอ่ะ ผมอยากดูสปีดด้วย อ้าวเฮ้ย ตก
เออฮ่าฮ่า
เอานมพ่องไป
โอ้โหตกเลย
เอาเฮ้ยใครโยนขวดลงมา
อ๋อผมเองทำไมอ่ะ
เปล่าครับไม่เป็นไรลมพัดยินดี
เพราะมันผมผมโยนแล้ว วันหลังวันหลังอย่าลืมกินนมนะครับ
นะ ไก่จ๋า ไก่จ๋าผมมาถึงนี้แล้ว แด่มีอะไรด้วย
เฮ้ยทำไมคุณเกรียนอย่างนั้นอ่ะ
checkpoint <laughs> ผมผมล็อกไงครับ
อ๋อล็อกเหรอครับผมก็นะ
<laughs>
ผมขอล็อกด้วยคนดี
ผมเดินมาตามดินเฉยๆก็ได้นะเนี่ย
เอาเหรอครับ
<laughs>
คุณอะช้ามาก
ตกเลยอ่ะ
<laughs> นี่ต้องกระโดดอย่างนี้ <laughs> คุณก็จะบ้าเดินอยู่ได้
อืม ผมกัดปากตัวเองอีกแล้วอ่ะ
นี่ครับ checkpoint ฝั่งนี้มันอยู่ที่สูงครับ
ผมกัดปากตัวเองอีกแล้วอ่ะ กัดปุ๊บแล้วก็ฉูดเลยอ่ะโหโหดร้ายทารุณมาก โหไอ้ไก่
แหมคุณเอิร์ธ โอ้โหตกเลย
จ๋า เรียกทำไมเหรอจ๊ะ
โอ้โหเอาอีกแล้ว อี ที พี อย่างเดียวโอ้ เอ้า
โอ้
เอ้า
เอา ลงมาทำไม
นี่คุณเอิร์ธตกแล้วเหรอไม่บอกผมกันเลยนั่นเนี่ย
อ๋อ คราวหน้าน่ะหาสำเนามาด้วยนะเขียนลงใบขออนุญาตตกด้วย จะตกต้องมีการขอด้วย โอ้ย
โอ้โหย
โหไม่น่าลืมดบยานี่เองที่โดดไม่ถึง เอาลงมาทำไม ลงมาเพื่อ
ไม่ครับตก
ขึ้นไปเลยครับคุณขึ้นไปเลย
กินยาในน้ำแม่งโหดมาก
ถึงยังครับ
ถึงแล้วครับ